นะคะแต่เผื่อน้องอยากจะมีการสื่อสารในออนไลน์นะคะ
องค์กรคือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นเนี่ยเกิดคุณค่าสูงสุดกับ จังหวัดเชียงใหม่กับภาคเหนือแล้วก็กับประเทศนะครับการเกิดคุณค่าสูงสุดนั้นเนี่ยก็เกิดจากการที่เราสามารถสร้างงานสร้างคนให้ออกไปให้เกิด ผลกระทบทางสังคมเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเรื่องแรกเลยคือการสร้างคนเนี่ยเราต้องสร้างนักบัณฑิตของเรานะครับตั้งแต่ที่อยู่ในระดับช่วงเรียนเนี่ยให้มีความสามารถทักษะ soft skill มากขึ้นมีองค์ความรู้ที่ตรงตามความต้องการของผู้เรียนนะครับจบไปแล้วคนเหล่านี้บัณฑิตของเราสามารถไปช่วยทำงานยกระดับเศรษฐกิจได้ quick win อันแรกที่เมื่อกี้ได้พูดอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงก็คือว่าเราก็เอางานวิจัยที่เรามีอยู่เนี่ยมาดูว่าตัวไหนที่จะต่อยอดได้เร็วตัวไหนที่พร้อมจะต่อยอดแล้วเราลงศักยภาพไปนะครับ
อันนี้ไม่ได้อยู่ใน
ขณะ
Quick Win เลยนะฮะแต่อันนี้อยู่นอก Quick Win แต่ว่าเรานำเสนอในวันนี้เพราะว่าจะได้มาเห็นด้วยตากันเองเลย แล้วก็เริ่มที่จะ launch ในวันนี้เลยนะครับ นักศึกษาอยากจะติดต่อสำนักทะเบียน นักศึกษาจะติดต่อเรื่องทุนการศึกษา นักศึกษาของหายหรือนักศึกษามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แทนที่จะ ก็ต้องยอมรับว่าคนเยอะ
แต่เนื่องจากว่าแพลตฟอร์มตัวนี้เปิดโอกาสให้บุคลากรนักศึกษาและผู้ที่สนใจสามารถให้ความเห็นได้ด้วย สามารถเสนอแนะนโยบายได้ สามารถมาร่วมกันพัฒนารวมถึงติดตามผลงานได้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ 9 เดือน 9 เริ่ม 92 นโยบาย แต่ไม่แน่ครับในเดือนหน้าเราอาจจะมี 100 นโยบาย 110 นโยบายก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือที่ท่านอธิการได้บอกว่าแผน 13 เนี่ยถูกเซตเอาไว้ถูกวางเป้าหมายเอาไว้ที่ค่อนข้างคมชัด แต่เราเชื่อว่าเสียงจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เสียงจากภาคประชาชน เสียงจากนักศึกษาและบุคลากรจะเป็นพลังสำคัญนะครับ ที่ทำให้แผนมันขับเคลื่อน
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานให้อธิการบดีของเรานะคะในการพูดคุยถึงสิ่งที่ท่านอยาก
ทำงานที่เรียกว่าเป็นแผนงานแผนปฏิบัติการนะครับทีนี้ถ้าเราสื่อสารคำเหล่านี้ไปเนี่ยก็จะเกิดความอาจจะเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันนะครับเราพยายาม ทำให้คำที่ อยู่ในแผนงานเนี่ยมาเป็นคำที่เข้าใจง่ายๆนะครับ เพื่อให้คนทั่วไปนะครับทั้งอาจารย์ทั้งบุคลากรทั้งนักศึกษาเนี่ยได้รู้ว่าเรากำลังจะขับเคลื่อนเรื่องอะไรที่เรียกมาเป็นนโยบายนะครับในการทำงานนะครับเป็นเรื่องว่า จะสร้างคนให้รู้เรื่องของคาร์บอนต่ำยังไง
เรานะคะคนแรกขอเชิญ
เป็น นักศึกษาเองเป็นบุคลากรเป็นคณาจารย์หรือสังคมภายนอกเนี่ย
คนที่สองค่ะท่านมี6ท่านนะคะน้อง
มีสระว่ายน้ำมีอะไรต่างอยู่ แต่ก็
เราจะมีแพลตฟอร์มให้กับ